สวัสดีครับ อยู่กับช่องดั้มซิ่งดินระเบิด อันนี้อยู่ที่ลานสกงสุลนะครับ สกงสุลพืชผลพาณิชย์ นี่หลังจากจบฤดูกาลสีข้าวนะครับ นี่เราก็รับซื้อมันนะครับ รับซื้อมันกันต่อ นี่โกยลงครับ กดเลย กดให้มันมิดเลย ดันออกก่อนนู่นนะ นี่ต้องต่อแขนยาวอีกนะครับ ไอ้ตัวโกยเราอะ เพราะว่าสั้น อันนี้ก็ยังไม่ได้ เพราะว่ามันจะเหยียบมันหน่อย ต้องค่อยวางแผนและปรับนะครับ ปรับเอา เพราะว่ามันยัง พอ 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 โกยเอา พอแล้ว ต้องใช้จอบก่อน
ถ้าทมนี่ใส่มันก็นี่
ทำมันใหญ่แล้วต่อให้มันยาวอีก ไอ้ตรงนี้
หน่อยก็ทำฟันใหม่
จอบไหนพวกนั้นโกยไว้ไหนล่ะ
ก็ค่อยๆ แล้วโกยน้องพี่น้องชู้หมดเลย
หมดยังตา
ยัง นี่โตโยติ
ทำคนเดียวบ่
เมื่อที่เนี่ยนู่นน่ะ แกะ
อ๋อ แกะโดย
เออ แสงเอ้ย บ้านเมื่อยบัดเที่ยวหน่อย
สอบชาวบ้านยังไม่มาอีกบ่
ก็ น้องเธอเองบ้านหลัง บ้านเราพี่เที่ยว บ้านเราพี่ตันเจียง แต่เอง
มันปีนี้ก็ถือว่าราคาดีนะครับ นี่ใครมีก็เอามาขายดูนะครับ อันนี้เราขึ้นรถแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปที่โรงแป้งนะครับ ใช้เจ้าซีรีส์นะครับ ซีรีส์ 500 ของเรา เดี๋ยวเราไปลองดูก่อนครับ ถ้าวันนี้เราก็จะเสริมคอกขึ้นอีกครับ เพราะว่าต้องเสริมขึ้นอีกประมาณเมตรหนึ่ง อ๋อ ไม่ถึงเมตรเนี่ย เท่าไอ้ตัวนี้แหละ เพราะว่าจะได้ทุกได้ประมาณ 10 ตันนะครับ 10 ตัน เดี๋ยวเราจะเริ่มปรับปรุงนะครับ ปรับปรุงพัฒนาไปเรื่อยๆ ตรงนี้ ติดกับรถตักเรานะครับ อันนี้ เมื่อกี้ก็มีแกเอามาขายนะครับ ใส่ถุงปุ๋ยมา ใส่ถุงปุ๋ยมาเราก็เทใส่นี่เลยครับนี่ นี่น่าจะเป็นเกษตรศาสตร์ครับตัวนี้ 81 จะหัวยาวๆ นะครับ หัวยาวๆ โอ้ ฝุ่นเข้าบ้านเนี่ยนะ นี่ใช้พนักงานโกย โกย <laughs>
เอาใหญ่ๆ ที่เอา งานนู่นน่ะ แค่ไหน ต้นไหน รวงนั่นแหละ นั่นแหละ ยก
เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นนะครับ แล้วก็เสียบทำเป็นลังเต่านะครับ เดี๋ยวไปสักเที่ยวหนึ่งก่อน ในช่วงบ่ายก็ออกเดินทาง เอ๊ะ ทำไมโรงแป้งอะไรมันปิดเร็วแท้อะ
ปิดให้นี่โรงแป้ง
ไม่ มันปิด 5 โมงเลย ตัดรถเราก็ไปนอนรออ่ะ
ไปนอนรอคืนนึงก็ตอนเช้าก็ลุก
ตอนเช้าก็ลง
ลงเลย อันนั้นนี่เราเบ้ย
โอ้ หัวดีเนาะตาเนาะ
ไม่เกี่ยวเลย
เออ
บ้านตะเวนแต่ลูกได้เหรอ
นั่นแหละ นี่ตาแกจะได้เห็นเงินแสนเลยครับนี่ มันกี่ไร่ตา
5 ไร่
5 ไร่ โอ้ นี่ขุด
ขึ้นเองทุกอย่างเนาะ
นี่คนเองทำเองครับไม่งอ
ไปเมื่อไหร่
คนงานไม่มาขึ้นเองเลยครับนี่
ทำเองไปเลย
ทำเองรับตังค์เอง แต่ไม่ได้ใช้เงินเอง
ไม่ได้ใช้เงิน
<laughs> ทำเองอะไรเองหมดแต่ไม่ได้ใช้เงินเอง
ไม่ได้ใช้เงินเนาะ บอกว่าไม่
ไม่สิจวด
ไม่ได้ใช้แรง
นี่ไม่แล้วไม่สิจวด เอ้ยตั้งแต่เช้านะผมได้เที่ยวเดียวนะ ตั้งแต่เช้านะฮะ โอ้นี่ก็สองคนทางนี้ก็สองคน เงือบรั่ว
ทางทอนทางตัดนอนสองคนเนาะ
<laughs>
พี่ปลื้มเนาะพี่เนี่ยกละ
สองคนใคร แล้วพวกคนงานไปไหนหมด หรือ
บ้านใกล้ตาเชียได้จากตาบาดกิโล
ฮะ
บาดกิโลเท่าไหร่
วันนี้เป็นปีร่วงเอง
พี่ล้วงมามือเลย เว้นเว้นลา
ฮะ
เว้นลา
ร่วงนู่น แล้วซอบลื่นนู่นมาซอบลื่น
คือตะไคร้ละ
<laughs>
เดี๋ยวไปลุยลุยจุดไหน
คือตะไคร้แบบปีล้วงทง เจ๊
เดี๋ยวเราจะไปแล้วจะไปโรงแป้งแล้วเต็มรถแล้ว
เมื่อกี้อันนี้คือจากการ
ฮะ
การเดิมไม่ต่อ เรื่องชาวบ้าน ฮะ
อันนี้เตะ
พอแล้วโกยลงเลย นี่รถอะไรอีก เหยียบหัวมันครับเนี่ย คนงาน เจ้าหนึ่งมีสองคนโอ้ตาย โอ้ โกยลง ไอ้โน่ก็ดันเข้ามา ดันไอ้นู่นเข้ามา ลงลงลง พอตรอย ถอย ไม่ต้องดับอีกจะดับทำไม <laughs> เดี๋ยวจะโกยเองครับดูแล้วไม่ผ่านสายตา ไอ้โอ้ ต้องช่วยกันครับแดดร้อนก็ต้องสู้ นี่ธุรกิจใหม่ ไม่ใช่กล้วยกล้วย ต้องสู้ต้องสู้พี่น้อง เรียนรู้กันไปครับ เริ่มที่จะมาแล้วครับเริ่มที่จะ มีมันมีอะไรเข้ามาเรื่อยๆ เอาฝากติดตามด้วยนะครับลานมันครับสกงสุลครับสวัสดีครับ